สวัสดีครับ ดร.วิวนะครับ อิสระ พลจังหรีดนะครับสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2565 ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้แฟนๆรายการ The YouTuber นะครับที่รับชมผ่านทางช่องบันเทิงทีวีทุกๆท่านนะครับ มีความสุขกายสุขใจนะครับ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงครับ ขอให้การงานเจริญก้าวหน้านะครับ สูงขึ้นทางเดียวนะครับ ไม่มีการลดลงต่ำลงเลยนะครับสำหรับ คนที่ค้าขายอยู่ก็ขอให้ได้รับยอดการสั่งซื้อแบบปังๆเข้ามานะครับ ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับรายการ The YouTuber ในปีหน้านี้นะครับ ก็ขอให้แฟนๆนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ ว่าเรานั้นจะพาแขกรับเชิญสุดพิเศษท่านใดนะครับ มาร่วมพูดคุยกันนะครับ แล้วก็สำหรับเช่นเดียวกันนะครับสำหรับช่องบันเทิงทีวีก็จะมีรายการที่หลากหลายนะครับ ที่จะครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับความบันเทิงและก็สาระความรู้นะครับ ผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขออวยพรอีกครั้งนะครับ ให้ทุกๆท่านนั้นมีการงานเจริญก้าวหน้านะครับ มีความมั่นคง มีความสุขปราศจากความทุกข์นะครับ แล้วก็ Happy New Year นะครับผม